พี่ครับ ท่านเนี่ยออกมาแล้วนะกอลัมไป โอ้ ลำคิดถึงหน้าดูเลยนะพี่ เดี๋ยวเย่ๆเลยก็ละ
อืม
ไปใส่ยิ้มเลยนะ
อืม
ไม่ใส่เยอะเชีย
อืม
อืมถ้าเจอเกนเนเดี๋ยวมันเกกูนะ
อืม
ถ้าเนกันเนไม่เกใส่ที่ช่วยน้ำใจอ่ะเฉยคิดถึงกันมากนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดี พี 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 เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็มากับกอลัมนะพี่กอลัมเนี่ยก็นั่งรอผมอยู่นี่เลยนะครับ นะ วันนี้เนี่ยกอลัมเนี่ยก็ ลงมาจากถ้ำนะครับผมนะ ก็กอลัมเนี่ยลงมาเที่ยวบ้านนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้กอลัมเนี่ยก็กลับขึ้นไปแล้วนะพี่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับ นะฝนตกปล่อยๆนะพี่ๆแต่ว่าตกไม่หนักนะ กอลัมบอกว่ากอลัมเนี่ยคิดถึงน้องหญิงนะเลยให้ผมเนี่ยพาขึ้นมาหาหน่อยนะครับผมนะไม่ได้คิดถึงน้องหญิงอย่างเดียวนะก็คิดถึง พวกพี่ๆด้วยนะพวก พี่เบสพี่ตาพี่ดาและพี่ๆกอลัมก็ลงมาเที่ยวนะครับ แต่ว่าแม่กอลัมเนี่ยไม่ได้มานะก็มาแค่กอลัม คนเดียวนะครับ นะไงกอลัมพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อืมโอเคครับผมพี่ๆเดี๋ยวถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปกันเลยครับผม ไปกอลัม ยังไง
ตื่นเต้นครับ
อืม ก็ไม่ได้เจอน้องหญิงเนี่ยหลายวันเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่ได้เจอหลายวันเลยนะพี่ๆกอลัมก็คิดถึงพวกเรานะแล้วก็กอลัมเนี่ยก็คิดถึงน้อง หญิงด้วยนะครับผมนะก็เลยให้ ผมเนี่ยพาขึ้นมาหาหน่อยนะ ยุงเนี่ยเยอะมาก ยุงกัดไหมกอลัม
กัดครับ
แต่ว่าผมเนี่ยทายายากันยุงให้แล้วนะผมก็ทานะพี่ๆแต่ว่า ยุงเนี่ยมันเยอะนะครับ ณตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกปล่อยๆนะครับผม นะ กอลัมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาก็เพิ่งลงมาถึงไม่นานนะพี่ แล้วก็ให้ผมเนี่ยพาขึ้นมาหานะครับ นะผมก็ เลยพาขึ้นมานะพี่ๆ นี่นะฝนตกปล่อยๆนะ กอลัมเนี่ยผมให้ใส่หมวกเนี่ยก็ไม่ใส่นะ เหมือนกอลัมเนี่ยจะ แบบว่าไม่ชอบนะ ไม่ชอบใส่หมวกนะพี่ๆ เดี๋ยวดีนะ
ครับ
แล้วเองจะกลับไปตอนไหนอ่ะ เย็นนี้เหรอ อืม แต่ต้องดูก่อนนะว่าฝนเนี่ยตกหรือเปล่า จะตกหนักหรือเปล่า ต้องดูว่าเองเนี่ยจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ถ้าขึ้นไปไม่ได้ก็ขึ้นไปพรุ่งนี้ก็ได้ นี่นะ ผมเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ กอลัม คงจะคิดถึงน่าดูนะ เดี๋ยวให้ผมมานะพี่ๆให้ผมพามานะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกท่านนะว่ากอลัมมาหานะ เนาะ เย่กูกอลัมเย่ใจเกลือฮะ เนื้อกันเนื้อนึงเกใส่เด้อ กอลัมเนื้อใส่อยู่ในชักก็ ก็ผมบอกว่าถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ยก็ช่วยออกมาหน่อยนะ ก็ผมบอกว่าผมเนี่ยพากอลัมมาหา ถ้าได้ยินเสียงให้ออกมา บอกว่ากอลัมเนี่ยคิดถึงมาก นะไม่รู้ว่าท่านจะได้ยินหรือเปล่านะ ถ้าได้ยินนี่ก็ดีเลยนะ จะได้ออกมานะพี่ตอนนี้เนี่ย ฝนเนี่ยตกปล่อยๆนะ แต่ดีนะที่แบบว่ายังมีพวกต้นไม้บังนะครับ ในงานนี้เราคงเปียกกว่านี้นะครับผม แล้วผมเนี่ยก็จะ นั่งดู นะครับผม นะก็จะนั่งดู ตรงนี้เลยนะ โอ้ย ผมตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะ แล้วผมก็จะพูดคุยกับพี่ๆนะครับ ไงก็รับ คิดถึงท่านไหม
คิดถึงครับ
อืมคิดถึงมากเลยใช่ไหม
ครับ
อืม เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งรอเงียบๆนะ
ครับ
เดี๋ยวรอท่านก่อนนะโอเคไหม
ครับ
โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอ นั่งรอนั่งดูก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องดู สักแป๊บหนึ่งนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกดดับแล้วก็รอท่านเลยนะครับผม โอเคนะพี่ อันนี้เนี่ยยุงก็เยอะด้วยนะครับผม นะถ้าผมจะก่อไฟเนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่ติดนะพี่พี่ ยุงกัดไหมก็รับ
กัดครับ
อืม แต่ว่ายุงเนี่ยเยอะนะครับผม นะยิ่งฝนตกแบบนี้นี่ยิ่งทำให้ยุงมี มีเยอะนะ แต่ว่า นี่นะผมเนี่ยได้คว่ำไปแล้วนะ ทำไมคว่ำเนี่ยมันจะทำให้แบบว่ายุง มี ลูกยุงนะพี่ๆแบบว่าถ้าตั้งแบบนี้นะ ก็จะแบบว่าน้ำเนี่ยกองนี้นะมันก็จะเกิดทำให้เป็น ก็เกิดทำให้ยุง ลูกยุงนะครับ นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันรั่วนะ ถ้าน้ำเต็มก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันรั่วนะพี่ๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะมันรั่วนะ แต่ว่าจาน พวกจานพวกปิ่นโตเนี่ยดูเก่ามากเลยนะครับ ว่าน่าจะหลายร้อยปีนะพี่ๆแต่ว่ามันเป็นเหล็กนะ ถ้าเป็นพลาสติกผมคาดว่าน่าจะ มาอยู่จนถึงวันนี้ได้นะครับผม นะ นี่นะ ไฟแช็ก ไฟแช็กนี้น่าจะ นานมากเลยนะมันเป็น ไฟแช็กโบราณนะ ผมคาดว่าน่าจะ หลายร้อยปีนะ ดู แล้วกรอบกรอบเนี่ยเป็นเหล็กนะพี่พี่ ดูสนิมเกาะ โอเคนะครับผม นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอก่อนนะก็รับ เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งรอกันเลยนะ
ครับ
โอเคครับผมถ้าท่านออกมาเนี่ยผมเนี่ยจะถ่ายพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม พี่ครับ ท่านเนี่ยออกมาแล้วนะก็รับไป โอ้ ก็ล่ำกอดกันทีแบบว่าฝนอันนี้เลยนะ ไปได้ปะ โอ้ ล่ำคิดถึงหน้าดูเลยนะพี่ มาชิน้องชิน้อง เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตั้งกล้องเหมือนเดิมนะ ก็จะไปนั่งพูดคุยกับ ท่านหญิงนะพี่พี่แล้วก็กับกอลัมนะ เดี๋ยวผมขอหามุมกล้องก่อนนะ หนึ่ง โอเคครับไปเดี๋ยวเราเนี่ย ไป นั่งพูดคุยกับท่านเลยนะครับผม นะ ก็ท่านเนี่ยมาไวมากเลยนะ ก็ผมคาดว่าท่านเนี่ยก็น่าจะคิดถึงกอลัมเหมือนกันนะพี่ก็ผมเนี่ยก็ไม่ได้มาหาท่านเนี่ยนานเหมือนกันนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งพูดคุยกับท่านเลยครับ เดี๋ยวเย่เย่กอลัม
อืม
ไปซายิมแล้วนะ
อืม
ในซาเยอะเชีย
เยอะ
อืม มันคือใช่อย่างนี้ นี่นะใช่ใช่ อืม อ๋อไปเชียนะ อืม ไปเชียนะกอลัม
นี่ครับ
อืม
โอ้มาเพียง มาแล้ว
อืม มาแล้วนะ
อืม
นันนูเนอะโอ้โอมาเชีย
มาแล้ว
อืม มาแล้วนะ
เอามีอะไรคุณหรอ เยอะ
อ๋ออย่า
อืม
อืม เย็นเนอะก็ลำเนอะโอ้ลู คุณลองเนอะเย็นลองเนอะเออสายอยู่เนอะใช่ก็ เออพี่อังโจเนอะเจ้าฮะเย็นจังเสือฮะ
อืม อืม
เนอะสายเยอะเชีย
เยอะแล้ว
อืม อืม สายอยู่แล้วนะ
อืม
他小给呢，就那个姑娘啊，
อืม
那个呢，那个三十岁那家就小，
อืม
嗯，
แล้วเป็นเขาเลยเพียง ส่งไปแล้ว
嗯，啥能得别啊？对，你给那些的，เรียนชิโชง
อืม
แต่ดีนะลูกอะไรใช้เคยใช่ไหม
อืม
อ๋อต้อง อืม อืม
โอ้มาเหรอ เออ
อืม
เอาไม่รู้ว่า ผมว่า
อืม ใช่ใช่ใช่สามเปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะไอ้เนยนะครับ
อืม อืม
ใครดูดูนแจนะ ก็ผมเนี่ยก็ปล่อยให้น้องเนี่ยพูดคุยเล่นก่อนนะครับผม
มันยาว
นะก็ ไม่ได้เจอกันนานนะพี่ๆก็ น้องเนี่ยก็น่าจะคุยกัน ยาวอยู่นะแต่ดีนะที่ฝนเนี่ยยัง ตกไม่มากนะครับผมนะตกไม่แรงนะพี่ๆ ก็ยังให้แบบว่าเรานั่งคุยกันได้อยู่นะ ก็เหมือนแดดเนี่ยจะออกด้วยนะครับ แต่ว่าแดดเนี่ยไม่ค่อยแรงนะเพราะฝนตกปล่อยๆนะพี่ๆ
หมาเหรอ หมา
ก็ท่านเนี่ยก็ก็น้องกอลัมเนี่ยก็พูดคุยกับท่านนะว่า สบายดีไหม ก็ท่านก็บอกว่าสบายดีนะแล้วก็แบบว่า ผัดกันถามผัดกันคุยนะแล้วก็กอลัมก็บอกว่าได้กินข้าวยัง ก็ได้ ท่านก็บอกว่ากินแล้วนะ กินพวกผลไม้
ตัวที่ฟังมาเชียง หายไปไหน
ก็ท่านก็กอลัมบอกว่า อยู่เนี่ยสนุกไหมสนุก ท่านก็บอกว่าสนุกนะ ก็ กอลัมเนี่ยก็ถามผมเนี่ยก็ถาม ว่าคิดถึงกอลัมไหมท่านก็บอกว่าคิดถึงนะแต่ว่าไปหาไม่ได้นะเพราะว่าท่านเนี่ยก็ไม่เคยไปในถ้ำด้วยนะพี่ๆ
ดูเขาเกลียดเลยเออ
ก็มีอยู่วันหนึ่งอ่ะท่านเนี่ย
เออ
วันก่อนเนี่ยท่านเนี่ยก็ได้ลงมาหาผมนะก็มาหากอลัมนะ แต่ว่ากอลัมเนี่ยไม่อยู่นะผมบอกว่ากลับไปในถ้ำแล้ว ก็ท่านก็ บอก แล้วจะกลับมาตอนไหนก็ผมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าผมบอกท่านนะนะว่าถ้ากอลัมกลับมาเนี่ยผมก็จะพามานะ ก็นี่เลยนะผมเนี่ยได้พามาแล้วนะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยคุยกันก่อนนะพี่ๆนะนี่เหมือนแดดจะออกด้วยนะครับ
ไม่ใช่ดีนะ
ดู บรรยากาศ ฝนตกแดดออกนะ โอ้ โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยพูดคุยกันก่อนนะครับผม นะ โอเคนะพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยก็พูดคุยกันอยู่นะครับผม นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ นั่งรอน้องเนี่ยพูดคุยกันนะครับผม นะก็พูดคุยตามภาษาเด็กนะไม่ได้เจอกันนานด้วยนะพี่ๆก็ คิดถึงนะครับผมนะกอลัมเนี่ยก็คิดถึง น้องหญิงนะครับ คิดถึงมากนะก็เลยให้ผมเนี่ยพามานะครับพี่ๆนะ น้องเนี่ยก็คุยเล่นกันนะครับ นี่เนี่ยก็เหมือนฝนเนี่ยใกล้ใกล้จะหยุดแล้วนะพี่ๆเพราะว่าแดดเนี่ยก็เริ่มออกแล้วนะครับผมนะก็ฝนตกแดดออกนะก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะ แต่ว่านี่เนี่ยเป็นแบบว่าใบไม้ค้างนะครับผมนะน้ำค้างจากใบไม้นะ เป็นน้ำค้างนะพี่ๆลมพัดเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนฝนตกนะ แต่ว่าฝนเนี่ยเริ่มหยุดแล้วนะพี่ๆ ดู เหมือนจะมีต้นมะขามด้วยนะ นี่นะพี่ๆแล้วก็เหมือนจะมีลูกมันด้วยนะ น่าต้นมะขามนี้ผมคาดว่า ท่านเนี่ยน่าจะเป็นคนปลูกเองนะครับผมนะ ท่านยิงเนี่ยน่าจะเป็นคนปลูกไว้นะ แต่ว่าเหมือนจะมีลูกด้วยนะแต่ผมเนี่ยจะไม่เด็ดนะ โอเคนะตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็กอลัมเนี่ยก็ พูดคุยกับท่านอยู่นะ กอลัมเสร็จยังครับ
ครับ
อืมก็เสร็จแล้วนะครับผม นะแล้วก็เหมือนฝนเนี่ยจะหยุดแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ กลับแล้วนะพี่ๆนะก็จะต้องพากอลัมกลับแล้วนะแต่ว่าถ้าฝนหยุดเนี่ยผมก็ต้อง แบบว่า ไปส่งกอลัมนะไม่รู้ว่าต้องไปส่งหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะถามกอลัมอีกทีหนึ่งนะว่าต้องไปส่งในถ้ำหรือเปล่านะพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับผม
เดี๋ยวใช้ละอ่ะ
เนี่ยท่านเนี่ยบอกว่าจะกลับแล้วนะเดี๋ยวท้ายเราออกก็แปลว่าจะกลับแล้วนะครับผม นี่คิดถึงกันมากนะ บ๊ายบาย อืมก็จริงๆนะโอ้โหกอลัมคิดถึงมาก บาย ท่านละเนาะ
เออ
มึง ไป ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของกอลัมหนึ่งวันใช่ไหมกอลัม
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
อืม ก็ตอนนี้เนี่ยฝนหยุดแล้วกอลัม แล้วเองเนี่ยจะให้พี่ไปส่งหรือว่าอะไร
มันต้องไปส่งกันนะครับ
อืมไม่ต้องไปส่งนะ
ครับ
อืม ไป เดี๋ยวรอให้เย็นวันนี้กอลัมก็จะกลับแล้วนะครับผม นะแต่ว่ากอลัมเองไม่กลับนะ กอลัมจะกลับกี่โมงประมาณเย็นๆใช่ไหม
ครับ
อืมก็กอลัมเนี่ยจะกลับไปประมาณ เย็นๆนะพี่ๆนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปส่งใช่ไหม
ครับ
เดินกลับเองได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อืม ก็นี่ก็คงจะคิดถึงมากเลยนะเลยลงมา ในถ้ำกับที่บ้านผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะพี่ๆนะก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ นะฝนหยุดละแล้วก็แดดเนี่ยออกด้วยนะ เดี๋ยว ผมเนี่ย ก็จะต้องรีบกลับบ้านนะ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผม นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนี่ยผมต้องขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ผมเนี่ยมีกำลังมีกำลังกำลังใจในการทำทำคลิปนะครับ นะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ